ทุกอย่างคือ มีแต่คำว่าอำนวยความสะดวก อำนวยความสบาย นี่คือสังคมไทยทุกวันนี้ คดีแตงโมเนี่ยเป็นคดีอัปยศที่สุดที่ผมทำงานมาสิบปี ทำคดีมามากกว่า ห้าพัน คดี ในการช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ทั้งที่ไม่ออกข่าวทั้งที่ออกข่าว สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ ถ้าเราไม่ช่วยกัน สังคมโซเชียลมีเดียไม่ช่วยกัน ในการออกมาต่อสู้ เพื่อน้องแตงโม ในการรวมพลังคนไทยทั้งประเทศ ออกมาต่อสู้เพื่อสังคมไทย แล้วไซบ้านเมืองจะอยู่กันยังไงในเมื่อ ความอัปยศในคดีนี้ มีทั้ง fake news ของเจ้าที่รัฐในการออกมาเผยแพร่ แล้วก็ขอโทษและจบ นะ ทุกอย่างทำผิดขั้นตอน ก็ไม่มีการลงโทษ สามสี่ เดือนผ่านมา ไม่มีผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ออกมาพูดอะไรเกี่ยวคดีแตงโม คณะกรรมการตรวจสอบ ก็ไม่มีอะไร ดี เอส ไอ ก็มีแต่ลม มีแต่ความเฮงซวย ไม่มีอะไรเลยที่ ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ผมก็ยังไม่เข้าใจว่านี้ในเมื่อเราฟ้องตรงไปแล้วเนี่ย นะครับต่อศาลจังหวัดนนทบุรีไปแล้ว ดี เอส ไอ ก็หมดหน้าที่ ที่จะต้องไปสอบบุคคลนั้นคนนี้ ดี เอส ไอ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรับผ้าขาว มาตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำไป เพราะอำนาจคุณหมดแล้วตั้งแต่วันที่ผมฟ้องศาลวันที่สิบสี่ นะครับเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ผมไม่ใช่ไม่มีข้อมูลต่างๆ ดี เอส ไอ ทำคดีมาเนี่ย ในคดีต่างๆเนี่ย ในคดีอาชญากรรม แพ้ทุกคดี ศาลยกฟ้องหมดไม่ว่าจะเป็นคดีบิลลี่ นะ คดีสหกรณ์คลองจันทน์ ก็ยกฟ้อง หลายๆคดี ไม่เคยประสบความสำเร็จ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเป็นคนที่อกหักจากตำรวจไปอยู่ ดี เอส ไอ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เขาเคยเป็นตำรวจ แต่เมื่อออกหักจากตำรวจ ก็เลยไปอยู่ ดี เอส ไอ มีงบประมาณใช้จ่ายไม่อั้น ต่างกับตำรวจที่อยู่ตามโรงพักต่างๆ ฟ้ากับเหว ดี เอส ไอ มีค่าทำคดีพิเศษ แต่ตำรวจในโรงพักต่างๆทำคดีละพันห้า ดี เอส ไอ บางคดีเป็นล้านครับ ไปไหนก็เบิกได้ แต่ตำรวจทุกโรงพัก ไม่มีแม้กระทั่งค่าน้ำมันรถ เครื่องเขียนก็ซื้อเอง ดี เอส ไอ มีลังใส่นะครับลังใส่แฟ้มทุกอย่างบริการฟรีหมด แต่ตำรวจไทย ทุกอย่างต้องซื้อเองแฟ้มก็ต้องซื้อเอง ปากกาก็ต้องซื้อเองโต๊ะก็ต้องซื้อเอง นี่คือความเหลื่อมล้ำในวงการตำรวจและ ดี เอส ไอ เอง ดี เอส ไอ มีแต่คำว่าโม้ นะผมไม่อยากพูดหรอกนะหลายๆอย่างเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะรู้เองว่า ในระหว่างที่รอไต่สวน ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ วันนี้ผมได้ไปปรึกษาทางปวป เพื่อที่จะปราบยุทธการ ดี เอส ไอ สักที ในการทุจริตคอร์รัปชันก็จะเห็นสัปดาห์หน้าจนถึงยาวเลย จะมีการปราบปรามการทุจริตของสสสวให้คุณปรินาไกรคุปเห็นว่าผมไม่ได้เลือกปฏิบัติเฉพาะคุณปรินา ผมหวดหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นสวสสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเอาหมด ในการบุกรุกป่าสงวน ดี เอส ไอ เนี่ยผมจะหวดตั้งแต่ปลัดกระทรวงยุติธรรมมาจนถึงอธิบดี ดี เอส ไอ ทั่วหน้าแจกของขวัญแจกโบนัสให้ทั่วหน้าไม่ต้องเป็นห่วง รัฐมนตรีสมศักดิ์ผมก็จะฟ้องกลับในข้อหาที่ฟ้องเท็จต่อผม นะเพราะผมถือว่า คนที่ทำแบบนี้ เคตามีนกลายเป็นเกลือเนี่ย นะ ผมไม่เอาไว้หรอกครับ ในเมื่อคุณเป็นเจ้ากระทรวงยุติธรรม แล้วคุณมาฟ้องผมแอบไปฟ้องผมนะครับแล้วศาลยกฟ้องคดีถึงที่สุดแล้ว คุณกล้าฟ้องผมคุณก็ต้องกล้ารับหมายจากผมเหมือนกันคุณสมศักดิ์เทพสุทิน ผมไม่กลัวแล้วครับว่าคุณจะเป็นสสคุณจะเป็นรัฐมนตรีคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรี คนอย่างอัจฉริยะกูไม่กลัวมึงอยู่แล้วไม่ว่าใครก็ตาม ผมอยู่มาถึงวันนี้ห้าสิบห้าปีผมใช้ชีวิตคุ้มค่า ต่อแผ่นดินบ้านเมืองมาแล้ว ชมรมอาชญากรรมตั้งโดยผู้ใหญ่ระดับประเทศที่สูงกว่านายกรัฐมนตรี ผมจะบอกให้คุณรู้ คนที่อยู่เบื้องหลังชมรมอาชญากรรมมาสิบปีเป็นผู้ใหญ่ระดับประเทศ ที่ทุกคนเนี่ย นะครับ ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นใคร เราอยู่ได้ทุกวันนี้มาสิบปีเราทำคดีมามากมายทำไมเราถึงไม่กลัวใคร ถ้าผมไม่มีของดีผมไม่กล้าท้าชนตำรวจภาคหนึ่งหรอกแล้วผมก็ไม่กล้าท้าชนคนรวยหรอกครับ หลายคดีเนี่ยผมสู้กับคนมีอิทธิพลทั้งนั้น ดังนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังคือคนที่ปิดทองหลังพระเนี่ย นะครับเป็นคนที่ไม่ธรรมดา เรากล้าต่อกรกับองค์กรตำรวจระดับประเทศ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยไม่เคยกล้าหรอกครับมีผมคนเดียวที่กล้า ดังนั้นชีวิตผมสละแล้วเพื่อแผ่นดินสละแล้วเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบ ทุกพระองค์ ผมไม่เคยกลัวครับเรื่องคดีความต่างๆอยากฟ้องฟ้องมาอยากชนชนมา พยานทั้งหมดที่มาในคดีน้องแตงโมเนี่ย เป็นพยานที่